การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณสื่อในพื้นที่ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ร้านอาหารครัวครูหมึกชุมชนบ่อฝ้ายอำเภอหัวหิน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ โดยนายอิสราสถานปณเศรษฐ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสรองผู้อำนวยการ และนางกัญญามโนเสงี่ยม รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนอย่างอบอุ่น เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของการท่องเที่ยวมาโดยตลอด โดยมีสื่อมวลชนส่วนกลางและในพื้นที่อำเภอหัวหิน อาทิสื่อสิ่งพิมพ์ จากหนังสือพิมพ์เสียงประจวบ หนังสือพิมพ์หัวหินสาร หนังสือพิมพ์ประจวบโพสต์ เพจหัวหินบ้านเรา เพจไทยชาแนลรีพอร์ต ข่าวสดและสื่อมวลชนท้องถิ่น ช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เก้า ไทย พี บี เอส เนชั่น ไทยรัฐทีวี จี ที วี cabletv และประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองหัวหิน เข้าร่วมพบปะพูดคุยฟังดนตรีแนวเพลงเก่ายุคซิกตี้ และรับประทานอาหารร่วมกัน พร้อมรับมอบของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์หลังจบงาน